ชื่อนายเสรีขัดจันทึกครับผม
ผมชื่อนิคมสิงห์กลมครับ ผกสหนองแฟบครับ
สวัสดีครับ ผมสมชายเฉิงเจริญพนักงานประจำหนองแฟบ
ผมวิทูลจำทิพย์ครับพนักงานประจำที่หนองแฟบครับ
ผมวีระชัยพลไกรครับผม
ค่อนข้างมีประโยชน์มากครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าหน่วยงานแต่ละที่ที่เราไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง เราจะได้สามารถวางแผนทั้งการเดินทาง ทั้งการเข้าในพื้นที่เรียงลำดับการจัดการการปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องเพื่อลดความเสี่ยงนั้นๆในแต่ละหน้างานที่เราจะไปได้รู้ข้อมูลทั้งหมดนะครับบางหน่วยงานเราอาจจะยังไม่เคยไปมีเพื่อนๆที่ไปก็ลงข้อมูลมาเราก็จะสามารถศึกษาเพื่อวางแผนในการเดินทางการเข้าลูกค้าในแต่ละที่ได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพครับผม
ได้รับแชร์ข้อมูลข่าวสารจากเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ก็รู้สึกดีฮะทำให้เรามีความรอบคอบตรวจสภาพกว้างยาวถนนสะดวกสบายกับลูกค้าเพื่อประเมินสถานการณ์การเข้ากันออกที่ปลอดภัยครับ
ช่วยป้องกันอุบัติเหตุช่วยเวลาเราจะเข้าพื้นที่เราก็มีที่เพื่อนๆส่งมาให้ดูนะครับเราจะหาช่องทางเข้าไปที่ปลอดภัยครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับที่ผ่านมาก็เป็นสิ่งที่หลายอย่างสิ่งที่เราไม่รู้เราเห็นในสิ่งรอบข้างของเราและอย่างเพื่อนๆทุกๆคนก็จะได้รู้ว่าสิ่งไหนลูกค้าเป็นยังไงแบบไหนมีผลดีต่อเรามากครับ
ผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผกสทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการนะครับโครงการนี้มีประโยชน์กับเรามากนะครับไม่ใช่มีประโยชน์แค่เงินรางวัลหรือสิ่งที่เราจะได้รับคำชมเชยนะครับมันหมายถึงความปลอดภัยในการทำงานของเรามันจะลดความเสี่ยงของเราได้ลูกค้าก็จะไม่คอมเพลนประสิทธิภาพในการทำงานของเราก็เพิ่มขึ้นผลประกอบการก็จะดีขึ้นนั่นก็หมายถึงรายได้ของเราที่จะตามมาเพิ่มขึ้นลูกค้าก็ให้ความเชื่อมั่นครับ
ผมอยากจะขอเชิญชวนให้เข้าร่วมเพราะว่ามันเป็นผลดีกับตัวเราในการทำงานครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุเพื่อป้องกันทรัพย์สินและชีวิตของเราแล้วก็การทำงานที่มีประสิทธิภาพครับ
เชิญชวนน้องๆพี่ๆที่ยังไม่ได้ร่วมโครงการนี้มันเป็นประโยชน์มากครับบางครั้งเราไม่ทราบสถานการณ์ในลูกค้าก็มีเพื่อนๆแชร์ไว้ให้เราได้ทราบล่วงหน้าไว้แล้วเพื่อเป็นการตัดสินใจ
เชิญเข้ามาทำแล้วก็ส่งให้ดูมันก็จะได้เห็นทั่วถึงกันครับ
ก็ของเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีนะครับจะได้ช่วยๆกันช่วยบริษัทเพื่อให้ลดในการที่ระบบของการเกิดอุบัติเหตุ ต่อพวกเราให้ดีขึ้นเพื่อปรับปรุงเพื่อให้เป็นแนวทางของบริษัทของเราต่อไปครับ